ถ้าพูดถึงเหรียญยอดนิยมในตลาดคริปโตคงหนีไม่พ้นเหรียญ Bitcoin และ Ethereum ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในตลาดคริปโตค่ะ ซึ่ง Bitcoin ก็เปรียบเสมือนเหรียญพี่ใหญ่ที่เป็นเงินสกุลดิจิตอลแรกของโลก และมีมูลค่าสูงที่สุดในตลาดคริปโตค่ะ โดยมูลค่าของ Bitcoin เองก็มีมูลค่าเกินครึ่งหนึ่งของตลาดคริปโตแล้วล่ะค่ะ ส่วน Ethereum นะคะ เป็นเหรียญในกลุ่ม Smart Contract ที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองรองจาก Bitcoin ค่ะ ตัว Ethereum เองก็กำลังจะอัปเกรดไปสู่ Ethereum สองจุดศูนย์ ที่จะทำให้การใช้งานดีขึ้น ตอบโจทย์นักลงทุนมากยิ่งขึ้น Ethereum จึงเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าจับตาเลยล่ะค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ อยากซื้อ สอง เหรียญนี้ สามารถซื้อได้ที่ตัวกลางผู้ให้บริการซื้อขายเหรียญที่ได้รับอนุญาตจากกลต.หรือซื้อขายผ่านสัญญาฟิวเจอร์ก็ได้ค่ะ ที่เป็นการซื้อขายที่อ้างอิงกับราคาเหรียญคริปโตนั้นๆ ไม่ใช่การซื้อขายเหรียญจริงๆค่ะ ซึ่งหนึ่งในผู้ให้บริการซื้อขายเหรียญบิตคอยน์และ Ethereum ผ่านสัญญาฟิวเจอร์นี้ก็คือ MTS Capital ค่ะ การซื้อขาย Micro Cryptocurrency Future ของ MTS ดีอย่างไรไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อแรกเลยก็คือตัวเล็กเทรดง่ายเข้าถึงได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม เพราะการซื้อขายในรูปแบบสัญญาล่วงหน้าหรือฟิวเจอร์นี้มีจุดเด่นในเรื่องของการใช้เงินลงทุนที่น้อยกว่าเมื่อเทียบกับมูลค่าจริงของสินค้าค่ะ โดยการซื้อขายสัญญาฟิวเจอร์กับ MTS นี้นะคะ จะมีขนาดสัญญาซื้อขายที่เล็ก นั่นก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง บิตคอยน์ต่อขนาดสัญญา และ ศูนย์จุดหนึ่ง Ethereum ต่อขนาดสัญญาเช่นกันค่ะ ทำให้มูลค่าต่อการซื้อขาย หนึ่ง สัญญาของ Bitcoin หรือ Ethereum เองลดลงไปมากถึง สิบ เท่าเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็จะทำให้นักลงทุนไม่จำเป็นต้องใช้วงเงินจำนวนมากในการเข้าซื้อขายเหรียญ Bitcoin หรือ Ethereum ต่อ หนึ่ง ครั้งนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะยิ่งเป็นการช่วยทำให้ Bitcoin และ Ethereum เองมีสภาพคล่องและมีปริมาณการซื้อขายที่สูงขึ้นด้วยค่ะ และที่สำคัญทำให้นักลงทุนเข้าถึงง่ายขึ้น ช่วยลดภาระเงินต้นที่นำมาใช้ในการลงทุนได้อีกด้วยนะคะ สอง การวางกลยุทธ์การซื้อขายที่สามารถทำได้ทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายค่ะ การวางกลยุทธ์ได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้ทำให้ตลาดขาลงไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปค่ะ เพราะ Micro Bitcoin Future และ Micro Ether Future สามารถทำกำไรได้ทั้งตลาดขาขึ้นแล้วก็ขาลงเลยล่ะค่ะ คือถ้าเรามองแนวโน้มของราคาเป็นขาลง เราก็สามารถเปิดสถานะขายไว้ เพื่อรอซื้อปิดทำกำไรในจังหวะที่ราคาลดลงได้ค่ะ แต่ถ้าแนวโน้มราคาเป็นขาขึ้น เราก็เปิดสถานะซื้อแทน เพื่อรอขายในจังหวะที่ราคาเพิ่มขึ้นค่ะ แบบนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถทำกำไรได้ทั้งตลาดขาขึ้นและขาลงแล้วล่ะค่ะ สาม สามารถใช้กลยุทธ์ hedging บริหารพอร์ตได้อย่างมีคุณภาพค่ะ เช่นหากเรามีสถานะซื้อใน Bitcoin หรือ Ethereum แต่สภาพตลาดในขณะนั้นมีความผันผวนอย่างมาก และเป็นทิศทางขาลงด้วย กรณีแบบนี้ค่ะที่เรายังไม่อยากขาย เพราะมองว่าการปรับลงนั้นเป็นเพียงระยะสั้นเท่านั้น เราก็สามารถเปิดสถานะขายใน Micro Bitcoin Future หรือ Micro Ether Future เพิ่มได้นะคะ เพื่อลดความเสี่ยงจากสภาพตลาดได้ค่ะ แล้วการซื้อขาย Micro Future กับ MTS แตกต่างจากที่อื่นอย่างไร MTS Capital เป็นหนึ่งในบริษัทในเครือของ MTS Gold หรือแม่ทองสุกที่เป็นโบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์การเป็นสมาชิกอย่างถูกต้องใน ซี เอ็ม อี Group ค่ะ โดย ซี เอ็ม อี Group เป็นตลาดซื้อขายสินค้าอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ หรือเป็นตลาดซื้อขายที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากของนักลงทุนจากทั่วโลก ทำให้มีปริมาณการซื้อขายและสภาพคล่องในระดับที่สูง และที่สำคัญนะคะ มีความน่าเชื่อถือสูง ปลอดภัย เป็นมาตรฐานสากล และสามารถตรวจสอบได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ MTS ยังมีโปรแกรมการซื้อขายการลงทุนที่ตอบโจทย์กับนักเทรดโดยเฉพาะ นั่นก็คือโปรแกรมกราฟยอดนิยมในตลาดโลก คือ MetaTrader ไฟว์ ค่ะ โปรแกรมนี้นะคะสามารถรองรับการเทรดบนกราฟได้ สามารถถือสถานะแบบ Same Series ได้ด้วยค่ะ รวมถึงรองรับระบบ Auto Trade ได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้งบน พี ซี แล้วก็สมาร์ทโฟนเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็จะทำให้นักลงทุนสามารถติดตามราคาได้ง่าย ได้แบบเรียลไทม์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามตลาดโลกเลยค่ะ นอกจาก MTS Capital จะมีสัญญาอนุพันธ์คริปโตฟิวเจอร์ไว้ให้ลูกค้าได้ซื้อขายโดยตรงกับตลาดแล้วนะคะ ยังมีสินค้าจากตลาดฟิวเจอร์ทั่วโลกให้นักลงทุนได้เลือกอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายสินค้ากลุ่มโลหะมีค่า ดัชนีหุ้นต่างประเทศ สินค้าโภคภัณฑ์ ค่าเงินต่างประเทศ ทั้งหมดนี้นะคะก็เพื่อให้นักลงทุนได้เทรดอย่างคล่องแคล่วผ่านแพลตฟอร์มเดียวกันค่ะ ใครที่สนใจนะคะสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ website Facebook ไลน์ แอด หรือโทรตรงไปที่ MTS Capital ได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Micro Cryptocurrency Future ของ MTS ที่แพรและทีมงานตั้งใจนำมาฝากทุกคนค่ะ และหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ